ลำไส้คือสมองที่สองของร่างกาย เท็จจริงอย่างไร ตามชมกันค่ะ ลำไส้คือสมองที่สองของร่างกาย ถ้าลำไส้สกปรก ดูดซึมได้ไม่ดี จะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมทั้งหมด ภูมิคุ้มกันตก ขับถ่ายไม่ได้ ผิวพรรณไม่สดใส ลำไส้จึงเป็นสิ่งสำคัญ การดูแลลำไส้ให้ดี ด้วยการเพิ่มโปรไบโอติก จุลินทรีย์ชนิดดี ด้วยการดื่มคอมบูชาค่ะ คอมบูชา คือชาหมักที่เกิดจากการนำเอาน้ำหัวเชื้อและแผ่นสกูตบี้ที่มีแบคทีเรียและยีสต์ชนิดดีต่อร่างกาย ไปหมักไว้กับน้ำตาล นานเป็นเวลา เจ็ดถึงสามสิบ วัน จนกลายเป็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติ เปรี้ยว หวาน และซ่า กรรมวิธีในการทำคอมบูชาแบบคร่าวๆ น้ำชาผสมกับน้ำตาล ใส่แผ่นสกูตบี้ หรือหัวเชื้อตั้งต้น ที่มีจุลินทรีย์ชนิดดี ยีสต์ แบคทีเรีย ทำปฏิกิริยาเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเอทานอลขึ้น หลังจากนั้น แบคทีเรียชนิดดีจะทำปฏิกิริยากับเอทานอลอีกครั้ง เกิดเป็นกรดอะซิติก ทำให้คอมบูชามีรสเปรี้ยว มีความซ่า และมีแอลกอฮอล์เกิดขึ้นเล็กน้อย ส่วนความหวานขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการหมัก ถ้าหมักนานจะยิ่งเปรี้ยว คอมบูชาดีต่อสุขภาพอย่างไร ปรับสมดุลลำไส้ เป็นแหล่งของโปรไบโอติก ช่วยในการย่อยอาหาร ขับถ่ายของเสีย เสริมภูมิคุ้มกัน ลดการเสี่ยงจากการติดเชื้อต่างๆได้ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดการเสี่ยงของการมีเนื้อร้าย รวมถึงลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ได้ และที่สำคัญดีต่อสุขภาพจิต กระเจี๊ยบคอมบูชาเป็นเครื่องดื่มที่แม่ชอบ กระเจี๊ยบมีสรรพคุณคล้ายชาเขียว จึงเป็นเครื่องดื่มที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเลือด ไขมัน และมะเร็ง สารโพลีฟีนอลที่มีอยู่ในกระเจี๊ยบช่วยต้านมะเร็ง เครื่องดื่มคอมบูชาที่นิยมจะใช้ชาเขียวและชาดำ แต่คลิปนี้ขอใช้กระเจี๊ยบแทนชา เพื่อเลี่ยงจากสารคาเฟอีนที่มีอยู่ในชา กระเจี๊ยบเป็นพืชที่ให้พลังและเป็นยา กระเจี๊ยบเป็นน้ำที่มีเอกลักษณ์สีแดง มีกลิ่นหอม รสชาติหวานอมเปรี้ยว และดับกระหายได้ดี กระเจี๊ยบมีสรรพคุณคือ ลดความดัน ช่วยลดไขมันในเลือด ลดความดันสูง บรรเทาอาการไอ ป้องกันโลหิตจาง และที่สำคัญไม่เสี่ยงต่อโรคหัวใจและมะเร็ง วิธีการทำกระเจี๊ยบคอมบูชา ใช้ทั้งกระเจี๊ยบสดและกระเจี๊ยบแห้งได้ เริ่มต้นจากการเตรียมกระเจี๊ยบก่อน นำมาล้างและผึ่งให้แห้ง ถ้าใช้กระเจี๊ยบสดควรแกะเม็ดออกก่อน ต้มน้ำให้เดือดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา เพื่อใช้ลวกขวดโหลแก้วที่จะนำมาใช้หมักน้ำกระเจี๊ยบ เมื่อน้ำเดือดแล้ว ใส่กระเจี๊ยบลงไป ต้มให้ได้น้ำกระเจี๊ยบสีแดงสด ปริมาณของกระเจี๊ยบขึ้นอยู่กับความชอบ ในคลิปนี้ใช้กระเจี๊ยบแห้ง หกสิบถึงแปดสิบ กรัม ต่อน้ำ หก ลิตร น้ำกระเจี๊ยบได้ที่แล้ว กรองกากกระเจี๊ยบออก และกากกระเจี๊ยบนี้นำไปต่อยอดทำเป็นแยมกระเจี๊ยบได้ ใส่น้ำตาลไม่ฟอกสีปริมาณ หกร้อย กรัม คนน้ำตาลให้ละลาย วางทิ้งไว้ให้เย็น เมื่อน้ำกระเจี๊ยบเย็นแล้ว กรองด้วยกระบวยผ้า ใส่ในขวดโหลแก้ว ที่ลวกน้ำร้อนเตรียมไว้แล้ว เติมน้ำหัวเชื้อและแผ่นสกูตปี้ ลงในขวดโหลแก้ว เป็นลำดับสุดท้ายค่ะ ใช้ผ้าขาวบางปิดปากขวดโหลแก้ว กันฝุ่นและสิ่งสกปรก วางเก็บขวดโหลแก้วไว้ในที่อุณหภูมิปกติ และมีอากาศถ่ายเทได้ดี เป็นเวลา สามถึงเจ็ด วัน รสชาติอยู่ที่ความชอบ เมื่อได้รสชาติตามที่ชอบแล้ว นำกระเจี๊ยบคอมบูชาแบ่งใส่ขวดแก้ว เพื่อเก็บไว้ในตู้เย็น แม่จะชอบรสหวานนำ และตามด้วยรสเปรี้ยวกลมกล่อมค่ะ กระเจี๊ยบคอมบูชา เครื่องดื่มสุดโปรดของแม่ ควรดื่มคอมบูชาช่วงท้องว่าง ก่อนมื้ออาหาร เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำย่อย หรือกรดต่างๆ มาทำลายจุลินทรีย์ชนิดดีในคอมบูชา และควรดื่มคอมบูชาไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร อร่อยไหมแม่ การมีลำไส้ที่ดีมีผลต่อสุขภาพองค์รวม ช่วยให้ระบบต่างๆภายในร่างกายดี แข็งแรง การมีลำไส้ดี ช่วยให้ฮอร์โมนในร่างกายมั่นคง ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น และที่สำคัญ ระบบลำไส้มีส่วนสำคัญในเรื่องของความรู้สึก อารมณ์ และการตัดสินใจต่างๆ การดื่มคอมบูชาจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการดูแลและรักษาลำไส้
เราทางไล่ เราทางไล่
คลิปลำไส้คือสมองที่สองของร่างกาย และกระเจี๊ยบคอมบูชาจบแล้วค่ะ ถ้าชอบและเป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และติดตามด้วยขอบคุณค่ะ